ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคนะครับ วันนี้จะมาบอกทริควิธีการ แก้ไขนะครับ แบบนี้ นะ แก้ไขใครที่เจอแบบนี้นะครับสำหรับเกมทอลัมเรานะครับ Toram นะครับ เกม Toram Online นะครับสำหรับประสบปัญหาแบบนี้เกิดจากอะไร ผมจะบอกไว้เลยนะครับ เกิดจากที่เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เปลี่ยนจากเซิร์ฟเวอร์ Channel Thailand นะครับ เปลี่ยนจาก Channel Thailand แล้วไป เซิร์ฟอินเตอร์นะครับ หรือว่าเซิร์ฟอะไรต่างๆ ที่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับ ก็สลับไปปุ๊บใช่ไหม จากไทยไปเซิร์ฟอินเตอร์นะฮะ ตัวอย่าง อาจจะไปฟาร์มเวลไปอะไรประมาณนี้หาขอตี้นะครับ ถ้าเน็ตเสถียรก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเน็ตไม่เสถียรนะครับ ก็จะโดนนะครับ โดนแบบนี้ อย่างผมนะครับ เข้าไป2ครั้งนะครับ เน็ตหลุด ตอน แม่โทรนะครับ เน็ตหลุดตอนแม่โทร แม่โทรมาปุ๊บผมก็รับนะ โทรทางเบอร์ด้วยนะ รับปั๊บ แล้วก็เข้าไปใหม่ ปกติดีนะครับ ยังเล่นได้ พอเช้าวันใหม่นะครับ ผมชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับ แล้วกลับเข้ามาเล่นอีกครั้ง มันก็เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือ ล็อกอินไม่สำเร็จ บัญชีของคุณนะครับ ถูกจำกัดการล็อกอิน หาก ไม่ทราบสาเหตุ กรุณาติดต่อทีมงานนะครับ เพื่อสอบถาม นะ อันนี้คือ โดนไป สัก2รอบแล้วมั้ง รอบนี้ก็เลยแก้ได้นะครับ รอบที่แล้วนี่แก้ก็แก้ได้อยู่ แต่ว่ากว่าจะได้นี่คือบอกว่า GM เขา ตอบช้ามากนะครับ ผมสอบถามแล้ว ประมาณ ส่งแบบฟอร์มไป1วันนะครับ แคปอันนี้แหละ แล้วก็แคปเมลเราติดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาเมลนี้นะ เมลของเรานี่แหละ ส่งหา GM นะครับ ส่งทาง support@asobimo.com นะครับ ประมาณนี้ผมจะแปะ Gmail ของ GM ไว้นะครับ ที่เอาไว้สอบถามนะฮะ แล้ว ที่ว่ามันเกิดแบบนี้นะครับ เราจะแก้ยังไง มาดูวิธีแก้กันนะครับ โดยไม่ต้องแบบว่าไป ส่งถาม GM นะครับ โอเค ตามมาเลย มาหน้านี้ สำหรับ Android หรือ iOS ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เข้า Gmail นะครับ โอเค เนี่ย อันนี้คือเกิดเมื่อเช้าใช่ไหม ก็มันจะแจ้งเตือนนะครับ อีเมลนี้เป็นอีเมลแจ้งเตือนจาก ข้อความนี้เป็นแจ้งเตือนจาก GM นะครับ GM ผู้ดูแลรักษา ID นะครับ มา หน้านี้นะครับ เราเปิดอ่านปุ๊บ บางคน ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษใช่ไหม ที่จะบอกนี่แหละคือ อันนี้มันบอกว่า พวกเราได้ตรวจสอบID Account ของคุณนะครับ ได้ทำการล็อกอิน จาก ต่างประเทศนะครับ ถ้าแปลไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ตรวจสอบว่าเราได้ล็อกอินจากต่างประเทศนะครับ โดยณเวลา ใช่ไหม ใช่ ในเวลานี้นะครับ จาก อะไรเนี่ย JST ก็เป็นเวลาโมงนี่แหละ นาฬิกานะครับ ที่สถานที่นี้มันจับได้นะครับ GMT นะครับ ทั้งที่ของเราเป็นบวก7ใช่ไหม บวก7 TH หรือว่าเอเชียประมาณนี้แหละ นะ แต่ว่าอันนี้คือเราข้ามเซิร์ฟไง เราข้ามเซิร์ฟมันก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วใช่ไหม เวลาตรงนี้คือไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็อันนี้คือสาเหตุที่เขาบอกว่าเขาตรวจสอบข้อผิดพลาดของเรานะครับ ซึ่งตรวจสอบได้จากIP address นะครับ การล็อกอินจาก IP address IP address คืออะไร IP address ก็คือคลื่นสัญญาณนะครับ คลื่นสัญญาณที่อยู่ของเรานี่แหละครับ มันถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณใช้ Wi-Fi ใช่ไหม เนี่ย ผมจะให้ดู สมมติ Wi-Fi นี้นะ เนี่ย ถ้าคุณใช้ Wi-Fi นี้ IP มันจะอยู่แถวนี้นะครับ ค่าของ IP นะครับ นั่นแหละ มันตรวจจับตรงนั้นแหละ คือเชื่อม Wi-Fi ปุ๊บเปลี่ยน ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ จากเบอร์โทรศัพท์แล้วเป็น Wi-Fi อะไรอย่างนี้ก็ IP มันไม่ตรงกันไง มันก็จะตรวจสอบผิดพลาดเหมือนเดิมนะ ไม่พูดยาวนะครับ ต่อมา มันบอกว่า ถ้า คุณไม่ได้ทำการล็อกอินดังกล่าวข้างบนนี่แหละนะ โปรดเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับ เพื่อป้องกัน Account ก็บัญชีนะครับ เพื่อป้องกันบัญชีของเรานะครับ โอเค ต่อมาถ้าหากว่าเราเป็นคนทำการนะครับ กรุณา กดลิงก์ที่ส่งให้นี้นะครับ ก็ลงลิงก์นี้แหละ กดลิงก์นี้เข้าไปนะครับ ลิงก์นี้ผมกดแล้วนะ กดเมื่อเช้าคือกดปุ๊บมันปลดให้เลยนะครับ ปลดอัตโนมัตินะ แล้วก็อันนี้คือระยะเวลาของการทำการนะครับ จากเมื่อวานวันที่ 21 ใช่ไหมที่เข้าไม่ได้ แล้ววันนี้ก็ เอ้ย วันนี้วันที่ 21 ใช่วันนี้ตอนเช้านะครับ แล้วจะหมดอายุวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้า เวลาเดิมนะครับ เวลา ที่มัน นี่แหละ หมดอายุยังไง อายุในที่นี้คืออายุกดลิงก์นะครับ ถ้าหมดอายุตรงนี้ก็ ล็อกอินใหม่ในเกมนะครับ ล็อกอินปุ๊บ แล้วก็มันจะส่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ ล็อกอินไม่ได้แต่ว่า เมลมันจะแจ้งเหมือนเดิมนะ สำหรับวิธีแก้คือกดลิงก์นี้ครับ โดยไม่ต้องไป ส่งตาม GM นะครับ เพราะว่ามันเสียเวลามันนานไป ผมส่งไปแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สิ่งที่ผมส่งถามไปนะครับ มาในหน้านี้นะครับ อันนี้คือผมกดแล้วนะครับ กดแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ Fail to adjust the Asobimo นะครับ Account Login Location นะครับ ก็คือบอกว่า enter นะครับ the URL has expired the URL is incorrect นะครับ ก็บอกว่า copy link นี้ไปวางในที่ใดสักที่นะครับ แต่ว่ามันกดได้แล้วอะ ถ้าปกตินี่กดเข้าไปปุ๊บ มันจะบอกว่า the account checking อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่แปลว่า บัญชีของคุณถูกตรวจสอบถูกต้องแล้ว กรุณา ปิดแอปพลิเคชันแล้ว เริ่มใหม่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็ทำการ ปิดแอป เกมนั่นแหละครับ ปิดเลย แล้วก็เข้าได้ปกติ โอเค <laughs> อันที่ผมส่งไปเมื่อวานนะครับ นี่ครับ Supporter นะครับ เนี่ย ผมก็แคปหลักฐานไปแบบนี้นะครับ <coughs> ไม่ใช่เมื่อวานหรือเมื่อเช้า 20 วันนี้ 21 นะครับ เมื่อวานนี่ แล้วเขาก็เพิ่งตอบมาเมื่อเช้านะครับ เช้าของวันนี้ ก็บอกแล้วว่านาน ผมก็ปั้น ID ใหม่ไปเวลจนถึง100กว่าแล้วนะครับ 130-40 นี่แหละ เล่นรอ นะครับ สำเร็จแล้วก็ เป็น ID ใหม่เลยนะ ID นั้น ผมเล่น ID นั้นแล้ว ผมก็ จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย <laughs> เอาไม่ยาวนะครับ ไม่ยาวก็ จากที่แก้ไขไปนะครับ กดตรงนี้ แล้วปิดเกม เฮ้ย ปิดนะครับ ปิด แล้วก็ไปเปิดเกมได้เลยนะฮะ เนี่ยครับ กดเลย ถ้าสำหรับใครที่เด้ง ID ก็ ล็อกอินใหม่นะครับ แต่ว่าของผมมันไม่เด้งนะ พอปิดปุ๊บแล้วก็เข้าได้ปกติเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กดอะไรมากมายนะครับ แค่แคปจอแล้วส่งให้เขา รอสักครู่ครับ จะเข้าให้ดู โอเคครับ เข้าได้ปกติ นะ เนี่ย มันเข้าได้ปกติ เอาใครส่งอะไรมาเอ่ย เหมือนมีคนส่งจดหมายมาให้นะครับ งง ที่สองใน ID ใหม่ครับ เขางงนะครับ เจอกันเมื่อตอนกลางวันแล้วผมอะไรนะ มีคนมาขอของ เทสมั่วซั่วไม่ได้นะ ผมยิ่งจนอยู่ ให้ดูก็ได้นี่ เทสอีกแล้ว เอาเทสมา เทสมา ตอบรับไป พร้อมมา ก็ไม่มี อ้าวนี่ ให้ดูอ่ะเนี่ย เห็นไหมสปีน่าผมอ่ะ เออ ยิ่งจนอยู่ ขอบคุณค่ะ คนไทยด้วยกัน ขอบคุณอะไร ถึงเราไม่ได้ให้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวไปปั่นคนนี้แป๊บนึง <laughs> ไปปั่นเด็กน้อยคนนี้แป๊บนึงนะครับ ไปพาน้องเวลนะครับ เพราะว่าน้องขอของ ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ คนที่ขอของก็ส่วนมากจะเป็นคนเล่นใหม่หรือไม่ก็เด็กเรียนนะครับ ไม่อยากเสียตังค์ตัวเองนะ ไปหาขอของประมาณนั้นแหละ โอเค บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ช่อง นี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืม กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ